สวัสดีครับ แม่ไหนสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ ย่ำนี้เป็นย่ำสะเดาเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้บ่าวกึมสิพามาเฮ็ด น้ำพริกตาแดง สูตรของบ่าวกึมเองแหละครับได้มาจากยาซอยเนาะสูตรของคุณแม่นี่แหละเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละบ้านๆง่ายๆสไตล์ชนบทเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ ว่าแล้วก็มาลงมือกันเลยครับปลาคอ ใส่พริกลงไป พอบ่ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกมันก็ต้องเผ็ดๆเติบว่าซั่นเนาะประมาณนั้นเนาะครับเนาะเอา พอก่อน อันนี้ครับปลาที่ใส่มื้อนี้บ่าวกึมใส่ปลาคอครับผมปลาคอ4ตัวตัวใหญ่2ตัวตัวน้อย2ตัว วันนี้ <coughs> ใส่นี่ก่อนครับ เครื่อง พริกใส่ลงไปแล้วอันนี้ก็มี กระเทียม กับหอมแดงเนาะครับเนาะ เล็กหน่อยกำลังไปปีนสะเดาอยู่ กึมเฮ็ดน้ำพริกถ่าพอดี นางเอกก็โทรมาบอกว่าหันนี่โอเดอร์ว่าสั่นมื้อนี้ว่า สองทุ่มครึ่งผู้เนี่ยฮอดบ้าน โขกครับบัดนี้ นี่ ปกติเขาจี ใส่พริกแดงเนาะครับเนาะพริกใหญ่นะพริกใหญ่พริกแดงแช่น้ำ น้ำพริกตาแดงมันค่อยสิเป็นสีแดงสมชื่อกับน้ำพริกตาแดง นั่นนะ อันนี้บ่าวกึมเอาง่ายๆครับผม พริกกับขัวบางหันละนี่โคกตำพริกผงแล้วก็เลยแดงๆข้าโคกนี่บ่าวกึมไปล่าง เพราะว่าสิตำน้ำพริกอยู่นะครับเนาะ เอาละมั่ง วันนี้ก็เอาปลาใส่ครับ นี่ ปลาคอย่างทั้งเกล็ดเหรอครับ มันใหม่แน่ยังในเฮากับขูดเอาอันนี้บ่าวกึมย่างใหม่อยู่ดอก <laughs> เราได้ขูดออก แล้วเฮากับสีฟักๆครับเพราะว่ากระสันมันสิตำบ่แหลก หนังปลาคอ มันสีเป็นขยะอยู่นะ สีฟักๆจังหน่อยครับ แล้วแต่ผู้ใดกำลังดีก็บ่ต้องฟักอันนี้ก็ตำปกติทั่วไป คือเฮาตำปนแหละครับ เอาแหลกแล้วละ แหลกบ่แหลกก็ว่าแหลกแล้วเนาะครับเนาะเมื่อยแขนแล้ว <laughs> เฮ็ดกินเองดอกเอา ธรรมดา วันนี้เอามาปรุงเครื่องปรุงรสชาติครับผม แป้งนัวใส่ลงไป บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ นัวเติบ2 ช้อนหน่อย โอ้เกือบลืมเกือบลืม กะปิครับ นี่ กะปิกะปิ ใส่ดีย่างนะครับเด้อมันค่อยหอมกะปิ ใส่ไปตองย่างไฟครับ บ่าวกึ่มเฮ็ดง่ายๆด่วนๆเอาบ่เป็นหยังดอก ได้คือกัน เอา ยังอีก แค่นี้ละ น้ำปลาใส่ไปโหลดจังหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาใส่ เฮาไปปรุงเครื่องอีกเทื่อนึงผลแล้วครับตอนเฮาผัดน้ำมัน เฮามาปรุงเฮาก็ปรุงเครื่องใหม่ ชิมรสชาติใหม่ อันนี้ตำให้มันเข้ากันก่อน กะปิเข้ากับ ป่นปลาก่อน เข้ากันแน่บ่เข้ากันแน่บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าตอนผัด เอาไปผัดเฮาก็ คนเข้ากันคือเก่านั่นแหละ ว่าแล้วก็พอแล้วล่ะเอาส่ำนี้พอแล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม หลังจากตำเรียบร้อยแล้ววันนี้เฮามาสู่ <laughs> บ่ผิดบ่ถูกบ่กึมก็ได้มาสู่ขั้นตอนการผัดครับผม บ่ได้แก้ได้ถอนก็เป็นจังซี่ละ ไฟบ่ต้องแห้งหลายนะครับเด้อคอยเคี่ยวไปเรื่อยเอาใส่ลงไป ปึ๊บ ปีเฮาตำบ่เข้า กันกับเนื้อปลามันก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ายามเฮาผัดนี่มันก็คนเข้าเครื่องคือเก่า ผัดไฟให้อ่อนไปเลยครับผม แต่เฮาผัดบ่ได้มันสิเสียเร็วครับ สูตรนี้เฮาผัดได้ก็พุ่นละ เก็บได้เป็นปี กว่านั้นอีกแต่ว่าต้องแช่ตู้เย็นด้วยล่ะ บ่แช่ตู้เย็นมันสิขึ้นโมกครับขึ้นโมกขึ้นล่าทั้งเทิงมันสิเสียวันเถาะสรุปแล้ว เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เฮาต้องผัดให้ได้ครับผัดโดนๆ ค่อยบ่เสีย น้ำมันจากหน่อยอยู่ ใส่น้ำมันอีก เปลืองน้ำมันเติบอยู่เด้ รสชาติของน้ำพริกตาแดง มันสิออกหวานเค็ม แล้วก็เปรี้ยวครับผม เรื่องเผ็ดนั่นแล้วแต่ผู้มัก แต่ปกติทั่วไปเขาก็เฮ็ดที่เผ็ดๆแล้วมันค่อยแซ่บ เขากินเผ็ดบ่ได้เขาก็ไม่ได้ใส่หลายนะครับเนาะ แล้วแต่ ปรุงเครื่องรสครับ นี่ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปโลด ตอนเพิ่นป่นลงไปก็บ่เป็นหยัง เวลาเฮากินเฮายำสึกก็สมอ้อยม้อยดีคือกันละ น้ำตาลใส่ลงไปครับ น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ ว่าแต่มันหวานใส่ไปเถอะ เกลือใส่ลงไปครับผม ค่อยบ่เปลืองน้ำปลาซั่นดอกว่า ไฟสิอยากแฮงโพดอยู่ดอก แม่นสิยกออก ขีบทาน ออกมันก็ติด กล้องก็ติดเคลื่อนอีกแล้วเนาะครับเนาะ บ่เป็นหยัง คนดูๆเอา ช่วงนี้ก็แอบชิมได้เลยครับ เดี๋ยว บ่แน่ใจ มาอีกรอบนึงก่อน ความหวานได้แล้ว ขาดความส้มอยู่กับเค็มจักหน่อยครับ เรียบร้อย ไหม้ก้นอีหลี เกลือ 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 เกลือแน่น้ำปลาแน่เอ้านี่น้ำปลาที่น้อยใจ มันตอกรสชาติ เข้มหวานเปรี้ยวคือบ่าวกึ่มว่าครับประมาณนั้นแหละ รสชาตินี่น่าจะได้ที่ละ รออย่างเดียวคือ เคี่ยวให้ได้ครับ กระสันมันสีเสียคือบ่าวกึ่มว่านั่นแหละใจเย็นเคี่ยวไปเรื่อยๆ ผัดจนได้ที่แล้วครับพอแล้วนี่ซ้ำนี่ นี่ นี่ครับ นี่เป็นได น้ำพริกตาแดง สูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มนี่แหละ กินกับผักสะเดาแซ่บๆครับผม ตักให้เบิ่งอีกดู นี่ครับ แล้วบ่าวกึ่มสิถ่ายภาพหน้าปกกับสะเดาให้เบิ่งนะครับเด้อสะเดามันอยู่ข้างๆนี่แหละเล็กน้อยกินมาแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มด้วยนะครับเด้อกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับผม